กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าลึกแถบภูเขาสูงทางภาคเหนือของสยาม มีตำนานกล่าวถึงเสือสมิง สัตว์ร้ายที่แท้จริงแล้วคือมนุษย์ผู้ต้องคำสาป กลางวันเป็นคน กลางคืนกลายเป็นเสือโหดร้าย เรื่องราวของเราเริ่มขึ้นเมื่อชายหนุ่มชื่ออิน ผู้เป็นพรานล่าสัตว์ผู้กล้า เดินทางเข้าป่าใหญ่พร้อมสหาย เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับตำนานนี้ และสิ่งที่เขาเจอจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป
เล่าความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเสือสมิง ชาวบ้านหวาดกลัว มีคนหายไปยามค่ำคืน อินและเพื่อนๆ มาถึงหมู่บ้านชายป่า ได้ยินคำเตือนให้อยู่ห่าง
คืนกลางคืนแรก อินได้ยินเสียงเสือร้องโหยหวน พบว่ามีคนหายไปในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเล่าเรื่องเสือสมิง ที่แท้คือคนตายโหงกลายร่าง
อินออกล่าสัตว์ตอนกลางวัน พบชายแปลกหน้าท่าทางลึกลับในป่า ดวงตาชายคนนั้นเหมือนเสือ
พระจันทร์เต็มดวง สัตว์ในป่าตื่นตกใจ ชายลึกลับกลายร่างเป็นเสือสมิงต่อหน้าต่อตา อินต้องหนีเอาชีวิตรอด อินกับสหายหนีเข้าไปในป่าลึก พบต้นไม้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์และสัญลักษณ์โบราณ เริ่มเข้าใจว่าเสือสมิงถูกสาปโดยวิญญาณร้าย ผู้เฒ่าเล่าความจริง เสือสมิงคนนั้นเคยเป็นพรานที่ฆ่าสัตว์มากเกินไป วิญญาณสัตว์สาปให้กลายเป็นอสูร อินต้องหาวิธีปลดปล่อย อินตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสือสมิง การต่อสู้กลางป่ารุนแรง ดุเดือด เสือสมิงทั้งน่าเกรงขามและน่าสงสาร
อินใช้ยันต์และมนต์ปลดคำสาป เสือสมิงค่อยๆ กลับร่างเป็นคน ชายคนนั้นร้องไห้สำนึกผิดก่อนสิ้นใจ
อินกลับหมู่บ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมด ผู้คนรำลึกถึงโศกนาฏกรรม ปิดท้ายด้วยภาพเงาเสือเดินหายไปในป่า ราวกับตำนานยังคงอยู่